สวัสดีครับ สวัสดีนะครับกับหนึ่งคลิปนะฮะวันนี้นะครับพบกับผมอีกหนึ่งคลิปกับเป็นต่อมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้นะครับก็พามาชมนะครับต้องบอกว่าหลายอาทิตย์แล้วไม่ได้พามาชม พี พี วี หรือ เอส ยู วี ขนาดใหญ่เลยนะครับวันนี้เห็นรถคันหนึ่ง แอบเห็นแล้วใช่ไหมครับที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับเป็น Chevrolet TrailBlazer นะครับหลายๆคนคงอบอกว่าแบรนด์นี้นะครับตอนนี้ราคาเป็นยังไงบ้างนะครับเรื่องของออปชั่นต่างๆรถเป็นยังไงบ้างยังมี service อยู่ไหมนะครับวันนี้ผมเลยพามาชม นะครับคันนี้นะครับเมื่อตอนเปิดตัวใหม่ๆเกือบล้านสี่ล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพันเอาง่ายเกือบล้านสี่สมัยนั้นก็ต้องบอกว่าด้วยความที่เป็น รถสไตล์อเมริกันใช่ไหมครับรถที่หน้าตาเองแล้วก็ ขนาดแล้วก็เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับ เลยได้รับความนิยมพอสมควรนะครับเรื่องของ Chevrolet TrailBlazer ทีนี้นะฮะในพอตลาดปรับเปลี่ยนไปนะครับราคาตอนนี้ drop ลงมามากถูกลงมาเท่าไหร่เดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูความพิเศษกันก่อนนะครับสำหรับ Chevrolet TrailBlazer คันนี้นะฮะ เรื่องของหน้าตาก็ไม่ต้องบอกนะว่าใหญ่โตมโหฬารขนาดไหนนะด้วยความที่ของเขาพื้นฐานเป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นกระบะดัดแปลงเนาะก็คือเป็น พี พี วี หน้าตาก็ไปคล้ายๆเจ้าโคโลราโดนั่นแหละครับนะครับเป็นตาสองชั้นแบบนี้นะครับแล้วก็มีสเกิร์ตรอบคันมาให้ไม่ใช่รอบคันสิตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของสเกิร์ตด้านหน้าด้านข้างจะเป็นตัวหุ้มบันไดก็เป็นสเกิร์ตนั่นแหละฮะแต่เป็นตัวหุ้มบันไดข้างนะครับซึ่งเป็นชุดตกแต่งที่มาพร้อมคือถ้าไปซื้อชุดนี้นะเฉพาะชุด สเกิร์ตรอบคันเนี่ยไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น นะครับเพราะชุดนี้มันเป็นชุดที่ออกแบบมาเฉพาะเลยนะครับสวยงามเพราะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะครับโดยรุ่นนี้ตอนเปิดตัวยังไม่มีนะเจ้าของเดิมไปใส่มาซึ่งฝังมากับชุด สเกิร์ตหน้ามาเลยนะครับหล่อมากนะครับตัวนี้ลืมบอกไปเป็นตัวท็อปด้วยนะจริงๆมันจะมีตัว LTZ หนึ่ง กับ LTZ ตัวนี้เป็น LTZ ธรรมดาซึ่งจะแตกต่างกันในเรื่องของระบบ ไฟฟ้าระบบ อำนวยความสะดวกเล็กๆน้อยๆภายในซึ่งไม่ไม่ต้องพูดถึงมากเอาง่ายๆว่าราคามันอยู่ประมาณล้านสี่เท่าๆกันนั่นแหละฮะนะครับตัวนี้นะครับมีไฟโปรเจคเตอร์ให้นะครับมีไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ความสวยงามแล้วก็ขนาดที่ใหญ่อย่างที่บอกนะครับ สวยมากหล่อมากนะครับเอาว่า ไม่ต้องพูดเยอะ <laughs> ในเรื่องความสวยงามว่าเราเห็นกันคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับมาดูของแต่งกันดีกว่านะครับ ที่เห็นได้ชัดเลยนะครับนี่นี่ความหล่ออยู่ตรงนี้นะครับผมยางนะครับ บี เอฟ Goodrich คัน ชุดนี้นะครับต้องบอกว่าชุดนี้เพราะว่ามาพร้อมล้อแม็กนะครับอัลลอยขอบสิบเจ็ดที่เป็น ล้อเขาเรียกว่า Lenso นะครับลาย Max X เป็นรุ่นของ Max X นะครับ ผมดูราคามานะครับเฉพาะล้อแม็กเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ สองหมื่น นะครับยางเส้นละประมาณ แปดพัน แล้วกันตีไว้ ก็รวมๆ เฉพาะแม็กกับยางครึ่งแสนแล้วนะครับใครได้ชุดนี้ไปนะครับใครได้เขาเรียกว่าได้ได้ได้คันนี้ไปเนี่ยได้ของแต่งครบมากไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตเองนะครับตีไว้มูลค่าประมาณ สามหมื่น นะครับล้อยาง ครบชุดเนี่ยนะครับถ้าไปติดเองก็มีต่ำๆ ห้าหมื่น ห้าหมื่นบวกสามหมื่น แปดหมื่นแล้วของแต่งเกือบแสนแล้วนะครับเฉพาะเนี่ยที่เห็นอยู่นะครับก็เรียกได้ว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนี่ผมยังไม่พาไปดูภายในนะดูแค่ภายนอกก่อนเฉยๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับความสวยงามมันเลยลงตัวเห็นไหมครับมีในเรื่องของ rack หลังคาที่เป็นแบบทรงเตี้ยทันสมัยนะสมัยนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าสมัยก่อนอ่าอย่างบางค่ายก็จะเป็นร่องนะครับเป็น บาร์ยาวไปนะครับแต่ตัวนี้ก็เป็นแบบชิดหลังคาซึ่งเป็นสมัยใหม่แล้วนะครับลดเรื่องของ dynamic aerodynamic ได้ดีมากๆนะครับด้านหลังนะครับมาดูด้านหลังกันหน่อย ส่วนด้านหลังนะครับตัวนี้ก็จะมีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะครับไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เออผมจำไม่ได้ว่าลูกค้าเปลี่ยนหรือเปล่านะแต่ถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้สมัยนั้นยังไม่เป็น แอล อี ดี นะแต่ตัวนี้เป็น แอล อี ดี ให้แล้วด้วยนะครับแล้วก็มีตกแต่งคิ้วตรงนี้มาให้นะครับโครเมียมสปอยเลอร์ไม่ใช่สปอยเลอร์สเกิร์ตด้านหลังนะครับเออออกแบบสวยดีนะเพราะยิงยาวมาแล้วก็มีฝังไฟเบรกแล้วก็ไฟถอยไว้อ่าเป็นเหมือนว่าเป็นร่องลงไปนะครับเออเป็นการ built-in ที่สวยงามแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยไว้ให้ด้วย สวยงามสวยงาม อ่ามีกล้องมองหลังอยู่ตรงนี้นะครับ ถือว่าโอเคมากนะครับ เออเป็นเครื่องยนต์ Duramax อ่า สองจุดแปด ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้านะสวยมากนะคันนี้ โอเคนะครับนี่ให้ดูรอบคันกันหน่อยนะครับอย่างที่บอกก็คือว่าสมัยนั้นก็เป็นเจ้าตลาดเหมือนกันไม่ใช่เจ้าตลาดหรอกแต่คนคนที่เล่นรถกลุ่มนี้นะครับบอกก่อนว่า ไม่เหมือนใครแล้วก็ดูสุดยอดมากๆนะครับโอเคไปดูภายในกันหน่อยนะครับที่ผมบอกว่าของแต่งภายนอกหมดไปประมาณ แปดหมื่น นะครับมาดูภายในนะครับ นี่เจ้าของเดิมให้ความสำคัญในเรื่องของความสะอาดและการดูแลง่ายนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะครับแต่เจ้าของเดิมอยากที่จะให้มีความเขาเรียกว่าเป็นความลงตัวแล้วก็ดูสวยงาม กับตัวรถเลยนะฮะเห็นไหมครับเพิ่มเติมนะครับผ้าหลังคานะครับเห็นไหมครับหลังคานี่หุ้มมาใหม่เป็นลายเขาเรียกว่าเป็นลายดำแดงตะข่ายตัดกันนะครับเดินด้ายสีแดงนะครับ แอบเห็นเป็นจำเป็นฉลุนะครับไม่ร้อนนะฮะจะเป็นฉลุลายฉลุเพื่อลดอุณหภูมิเรื่องความร้อนด้วยนะครับสวยดีสวยทีเดียวนะแล้วก็เรื่องของเบาะก็ทำเป็นชุดเดียวกันรวมไปถึงพรมด้านล่างด้วยนะครับพรมด้านล่างด้วยเนี่ยเรียกได้ว่าเข้าชุดทั้งหมดเลย <laughs> หลังคาด้วยนะครับที่บังแดดด้วยนะนี่ครับ ที่บังแดดด้วยนะครับเห็นไหมครับก็มีมาให้ด้วยนะครับหุ้มมาให้เรียบร้อยนะครับ ลามมาถึงแผงประตูด้วย <laughs> เรียกได้ว่าเจ้าของเดิมเขาให้รายละเอียดแล้วก็เอาง่ายๆว่า ให้ความ เขาเรียกว่าดูแลรักษาได้ดีมากๆนะครับผมบอกไปอีกนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นตัว TRAILBLAZER สองจุดแปด T R LTZ ที่เป็นตัวขับสี่ล้อแล้วด้วยนะครับเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเป็น โฟร์ wheel มีปุ่มนะครับควบคุม อ่า โฟร์ High โฟร์ Low นะครับอยู่ที่ คอนโซลกลางที่เป็นแบบบิดนะครับเป็น โฟร์ wheel ไฟฟ้านะครับต้องบอกว่าตัวนี้เหมาะสมกับการเดินทางหรือเป็นครอบครัวที่ต้องทาเดินทางไปได้ทุกๆที่นะครับพาคุณกลับถึงบ้านได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ในเรื่องเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับตัวนี้นะฮะพื้นฐานทั่วไป multifunction พวงมาลัยต่างๆก็มีอยู่แล้วผมอยากให้ดูเลขไมล์นิดหนึ่งนะครับอ่าแอบมาเห็น <laughs> แอบมาเห็นนะฮะแอบเห็นในเรื่องของ ตรงนี้นะครับ หลายคนคงทราบดีนะครับ ถ้าใครที่นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ท อ่าถ้าใครที่ ที่เคยเล่นรถไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรถอ่ารถเล็กๆรถเออไม่ใช่รถเล็กรถอะไรนะที่ว่าเป็น ดีแม็ก สมัยก่อนนะที่แบบว่าดันจะไปแข่งด้านล่างอะไรเงี้ยตัวนี้คือกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับเป็นกล่องคันเร่งไฟฟ้าที่ปรับได้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ แปดเก้า ระดับอยู่มั้ง เก้าไหม อ่าเก้าแล้วก็จะมีหนึ่ง สอง สามก็เป็นการตั้งนะครับ เป็นตั้งตั้งอ่าเขาเรียกว่า ปรับปีกผีเสื้อนะครับให้มี อ่าการ คือคือถ้ารถใหม่ๆจะควบคุมปีกผีเสื้อด้วยด้วยไฟฟ้าไงครับก็จะกล่องตัวนี้ก็จะสามารถที่จะเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทอร์โบเดี๋ยวผมขออนุญาตลด <laughs> ทำไมทำไมลมแรงจังเลยเนี่ย เอาง่ายว่าตัวเนี้ยมีไว้ ให้ขับแบบไม่ต้องรอรอบ นะครับขับสนุกขึ้นนะครับเพราะว่าอัตราเร่งก็จะมาเร็วนะครับทัน ทันใจนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่า Chevrolet TRAILBLAZER รุ่นนี้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับก็จะเอาง่ายว่าจะไม่ปรู๊ดปร๊าดมากจริงๆรอบรอบเกียร์เกียร์หนึ่งเกียร์สองเนี่ยโอเคใช้ได้นะครับแต่รอบยาวๆเนี่ยหก speed เขาจะค่อนข้างจะถี่นิดนึงก็เลยทำให้ในเรื่องของอัตราเร่งก็อาจจะไม่ปรู๊ดปร๊าดทีนี้เขาก็เลยใส่เนี่ยเจ้าของเดิมใส่คันเร่งไฟฟ้ามายี่ห้ออะไรนะ Jumper Hot ใช่ไหม ม้ากระโดดม้ากระโดด <laughs> ม้ากระโดดนะครับก็ต้องบอกว่า เพิ่มเติมขึ้นมาให้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ เลขไมล์เลขไมล์ให้ดูเลขไมล์กันหน่อยนี่คันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับเออบอกอีกนิดนึงทำไมเราบอกทีละนิดเนี่ยรถปีสองพันสิบสี่นะรถปีสองพันสิบสี่นะรถประมาณสัก ห้าหกปีนะครับวิ่งอยู่ เจ็ดหมื่น กิโลเรียกได้ว่าปีละหมื่นนิดๆเนี่ยถือว่าใช้งานน้อยมากนะครับก็ต้องอย่างที่บอกครับเจ้าของเดิมตกแต่งอะไรไปก็แล้วแต่เยอะแยะขนาดนี้นะครับใส่ของแต่งไปเรือนแสนขนาดนี้นะครับคนมีตังค์ไม่ค่อยได้ใช้รถมีรถหลายคันประมาณนี้นะใครได้คันนี้ไปคุ้มจริงๆนะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับสไตล์เดียวกันกับ Isuzu นะครับนะฮะเออแต่ค่อนข้างจะปรับเร็วนะตัวนี้ เออเคลื่อนที่ได้เร็วนะโอเคทันใจดีนะครับโอเคไปดูในเรื่องของเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องหน่อยนะครับ ไปดูในเรื่องของเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับหัวใจสำคัญของรถกันหน่อยนะว่าตัวนี้นะครับมีอะไรบ้าง เดิมไหมนะครับรถ มีตำหนิอะไรหรือเปล่านะครับโอ้โหห้องเครื่องเรียกได้ว่าใหญ่โตมโหฬารจริงๆนะครับโอ้ผมชอบปั๊ม เอ บี เอส เขานะเห็นไหมใหญ่มากเลย ปั๊ม เอ บี เอส ขนาดใหญ่ นะครับสีแต้มจุด แต้มเม็ดอาร์คต่างๆยังอยู่ครบเลยนะครับน็อตไม่ขยับเลยนี่เห็นแล้วอีกแล้วอีกแล้วนะครับเป็น signature ของทางร้านไปแล้วนะครับต้องบอกว่าหัวน็อตเดิมไม่ขยับไม่เคยแกะนั่นคือไม่รถไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับผมเนี่ยแผ่นกันความร้อนฉนวนกันความร้อนด้าน ฝากระโปรงก็ยังคงสวยงามอยู่ไม่ลอกไม่ย้วยไม่โดนน้ำนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตรงนี้สำคัญนะเพราะว่าเวลาเราดูรถเนี่ยถ้าตัวนี้มันมันมันเปื่อยมันยุ่ยก็คือรถที่มันโดนความร้อนหรือว่าโดนน้ำโดนอะไรก็แล้วแต่คือดูแลรถไม่ดีแต่คันนี้เรียกได้ว่า เจ็ดหมื่น กิโลแท้ๆเลยนะครับ ไมล์แท้ ระบบอ่าไอไม่ใช่เครื่องยนต์หรือว่าภายในต่างๆสวยงามพร้อมใช้งานเพราะว่าอ่าไมล์ประมาณนี้ต้องสภาพแบบนี้นะครับผมบางคันนี่เยินมาเลยแต่ไมล์น้อยๆเนี่ยคงไม่ใช่แล้วนะฮะ <laughs> โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรามาทุกๆคลิปนะครับผมเลยพามาชมรถสวยๆแบบนี้นะครับวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเออหรือไม่บอกราคาไปทำไมบอกราคาก่อน <laughs> กำลังจะบอกแค่ว่าเออรถสวยสวยจริงๆครับคันนี้นะครับราคานะครับอ่าโอเครถใหม่หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทล้านสี่แล้วกันนะครับรถใหม่ล้านสี่วันนี้นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ขายคันนี้นะตัวนี้ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบสี่ LTZ โฟร์ wheel drive ด้วยนะครับผมขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับคันนี้ขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทหน้าร้านขายอยู่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทใครที่สนใจนะครับบอกว่าชมคลิปนี้นะครับดูกับเป็นต่อมานะครับผมให้ราคาพิเศษ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเอาง่ายๆเฉพาะชุดแต่งรอบคันล้อยาง ที่ให้มาแล้วก็ชุดแต่งภายใน คันเร่งไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่รวมตกแต่งทั้งหมดแสนกว่าบาทแน่นอนนะครับคุณได้ไปเลยนะครับผมแล้วก็สีดำสวยมากคันนี้นะครับฝากไว้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 ผมใช้เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์ด้วยนะครับทักเข้ามาได้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ไปแล้วมีรถอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมพามาชมอีกทีนึงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ